Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะหยิบเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นจาก session ในวิชา ที่ผมสอนที่ MBA ที่ธรรมศาสตร์นะครับ ผมสอนวิชา Performance Management and Value Creation นะแล้วเมื่อวันเสาร์ ที่ผ่านมาเนี่ยได้เชิญคุณโบ๊ท ผไท ผดุงถิ่นนะครับ ซึ่งเป็น CEO ของ Build นะก็จะเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพซึ่งตอนนี้ก็โตขึ้นจนกว่าจะเรียกได้ว่าเป็นไม่ใช่สตาร์ทอัพแล้วแหละนะครับ ก็มาเชิญคุณโบ๊ทมา เล่าเรื่องของการวัดผลในสตาร์ทอัพให้กับนักศึกษาได้ฟังเนี่ยคราวนี้ในระหว่างที่เล่าเรื่องเนี่ยคุณโบ๊ทก็เล่าถึงชีวิตสตาร์ทอัพต่างๆด้วยนะไม่ได้เจาะเฉพาะเรื่องการวัดผล มาถึงสไลด์หนึ่งนะคุณโบ๊ทเขาอยากจะแชร์นะครับ มันเป็นสไลด์ที่ผมถ่ายรูปมานะครับ คุณโบ๊ทเล่าให้ฟังว่าอันนี้ได้เครดิตมาจาก professor คาทาจายานะครับซึ่งเป็นคนที่เขียนตำรา Marketing คู่กับฟิลิปคอตเลอร์นะ เขาบอกว่าเป็นพลังสองซีกในการขับเคลื่อนองค์กร นะครับคราวนี้ผมอาจจะอยากชวนคุยทั้งสองมุมนะครับผมว่ามันคือพลังสองซีกในการขับเคลื่อนองค์กร แล้วมันก็เป็นพลังสองซีกในการขับเคลื่อนชีวิตเหมือนกันไอ้ขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับองค์กร แล้วก็ในมุมของชีวิตเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังเหมือนกัน ในมุมอันนี้คุณโบ๊ทไม่ได้พูดนะผมแต่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เกิดความคิดขึ้นมาว่าเออจริงๆชีวิตเรามันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะเอาองค์กรก่อนเลยฮะ คือมันเป็นตัวย่อนะ คือมันมีโมเดล CIEL กับ PIPM ผมเอาตัวย่อมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ C ตัวแรกคือ creativity ที่แปลว่า ความคิดสร้างสรรค์ I เนี่ยคือ innovation ที่แปลว่า นวัตกรรมนะครับ E เนี่ยคือ entrepreneurship ที่มันแปลว่าความเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ L เนี่ยคือ leadership นะครับที่แปลว่าความเป็นผู้นำ ส่วนอีกโมเดลหนึ่งเขาเรียก PIPM เนี่ย P มาจากคำว่า productivity ที่มันแปลว่าผลิตภาพนะ I คือ improvement แปลว่าการพัฒนาปรับปรุง แล้วก็ P คือ professionalism แปลว่าความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ M คือ management ที่แปลว่าการจัดการนะ คือเวลาเราดูเนี่ยว่าบริษัทก่อนนะครับ บริษัทไหนจะใช้โมเดลไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ stage ของบริษัท คุณโบ๊ทสรุปให้ฟังว่าสตาร์ทอัพช่วงแรกๆเนี่ยมักจะอยู่ในโมเดลของ CIEL นะคือพูดได้ง่ายว่าถ้าคุณเป็นบริษัทที่ก่อตั้งเนี่ยคุณเน้นความคิดสร้างสรรค์ คุณเน้นเรื่องของนวัตกรรม คุณเน้นของความเป็นเถ้าแก่ผู้ประกอบการ แล้วก็คุณเน้นในเรื่องของความเป็นผู้นำนะเพราะนั้นสตาร์ทอัพยังไม่ต้องมีระบบอะไรมากหรอกลุยนะเอาอะไรใหม่ๆ ทดลองลองไม่ได้ไม่ work เลิกทำใหม่อะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ในช่วงแรก เนื่องจากคุณโบ๊ทพาบิวเนี่ยไต่มาจากสตาร์ทอัพเล็กๆ จนกระทั่งกลายเป็นคุณโบ๊ทบอกไม่ชอบคำว่า corporate นะ แต่ว่ามันรูปร่างหน้าตามันจะกลายเป็น corporate แหละ มันเป็นบริษัทใหญ่แล้วเนี่ย คุณโบ๊ทก็เลยผ่านกระบวนการ CIEL มาก่อน แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับ มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณโบ๊ทบอกว่า มันจะต้องเริ่มเปลี่ยนละ เพราะคุณเริ่มเป็นบริษัทใหญ่แล้ว มันก็เลยต้องกลายเป็น PIPM คือเน้น productivity เน้นไอ้นี่มันต้นทุนมันเยอะเกินไปไม่ดี เราต้องลงทุนแล้วต้องให้ได้ return กลับมา นี่คือ productivity เน้นเรื่อง improvement จะทำให้กระบวนการมันดีขึ้นยังไง มัน lean ขึ้นยังไง ลดของเสียยังไง ลดความสูญเสียได้ยังไง ก็เป็น improvement professionalism คุณโบ๊ทก็เล่าให้ฟังว่าเราอาจจะทำเองคนเดียวเป็นผู้ประกอบการเถ้าแก่ทำมันทุกอย่างไม่ได้ละ เราต้องหามืออาชีพ ซึ่งในเคสของคุณโบ๊ทเนี่ย คุณโบ๊ทก็บอกว่าก็ยอมไปจ้างคนที่เขาเป็นมืออาชีพในเรื่องนั้นๆ ซึ่งตัวเองเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าเขานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ professionalism ก็คือหาคนที่เป็นมืออาชีพเข้ามา แล้วก็ตัว M คือเน้นการจัดการ คราวนี้มันมีระบบเต็มไปหมดเลยเนาะ มันต้องจะจัดการความเสี่ยง ต้องมีคณะกรรมการเช็ค ซึ่งคุณโบ๊ทเขาก็บอกว่าเขาก็อึดอัด เพราะว่าเขาเคยทำอะไรเขาก็อยากทำเขาก็ทำเลยไง ตามสไตล์เถ้าแก่ แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งพอบริษัทใหญ่คุณอยากทำอะไรก็ทำเลยเนี่ย คุณอาจจะเละนะครับ คุณอาจจะเละ แล้วยิ่งเอา professionalism เข้ามาเนี่ย เอาคนที่เป็นมืออาชีพเข้ามาเนี่ย พวกคนกลุ่มนี้เขาทำงานในบริษัทใหญ่มาก่อนนะเขารู้กระบวนการว่ามันต้อง 1 2 3 4 พอเข้ามาแบบไม่มีกระบวนการเขาก็จะบอกว่ามันเละนะ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้มันมีความเสี่ยงสูงเลยนะ ถ้าเกิดคนนี้ตัดสินใจตามอารมณ์เนี่ย มันอาจจะพังเลยก็ได้นะ งั้นคุณโบ๊ทเขาก็เล่าให้ฟังว่าใหม่ๆเขาก็จะรู้สึกอึดอัด คราวนี้ เมื่อกี้เล่า concept ให้ฟังแล้วเขาบอกมันก็เป็นการจับคู่ครับ เวลาเราจะขับเคลื่อนองค์กรเนี่ย ตัวแรกก็คือ จำได้นะครับ CIEL กับ PIPM เขาบอก C กับ P เนี่ยต้องคิดคู่กัน ว่าคุณจะเน้น creativity เน้นความคิดสร้างสรรค์ หรือคุณจะเน้น productivity ที่จะเน้นการแบบ ทำน้อยได้มากนะครับ ลดต้นทุนอะไรแบบนี้ ซึ่งไม่ได้มีอะไรผิดถูกนะ ถ้าสตาร์ทอัพใหม่ๆ คุณมาเน้น productivity คุณไม่ต้องทำอะไรกินหรอก ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้โฆษณานี้อาจจะไม่คุ้ม คุณไม่มีใครมาใช้หรอกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทเริ่มสตาร์ทอัพมาเริ่มโหคนมาเยอะแล้ว แล้วคุณเอาแต่ creativity เผาเงินอย่างเดียวเผาเงินอย่างเดียวเนี่ย คุณก็อาจจะเจ๊ง เพราะว่าคุณไม่มี return เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว C กับตัว P เนี่ยเราต้อง trade off กันว่าเฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยมันต้องเน้น productivity แล้วนะ แต่บางจังหวะอาจจะต้องมี creativity ด้วย คู่ที่ 2 คือ I เหมือนกัน innovation กับ improvement เมื่อกี้เราเล่าแล้วสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยสร้างสรรค์เอาของใหม่ๆออกมาเข็นฟีเจอร์ใหม่ๆออกมานู่นนี่นั่น แต่เราจะทำแบบนี้ไปได้ไม่ตลอดครับมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอแบบ product market fit เราต้องเจอ product ที่มันใช่ผลิตภัณฑ์ที่มันถูกใจ เพราะนั้นถึงจุดนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือ improve มันไม่ใช่ว่าไปสร้าง product ใหม่อีก100 product ก็บอกผู้ประกอบการบางคนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ คือก็จะเป็นบ้าพลังสร้าง product แบบเขาเรียก shiny object syndrome เห็นอะไรแวววับเอาหมดทำหมดทำหมด มันก็ไม่ได้นะ ถ้าเกิดบริษัทคุณจะใหญ่แล้วคุณต้องโฟกัสนะ ตัวคู่ที่ 3 คือ entrepreneurship กับ professionalism อย่างเมื่อกี้ที่เล่าฮะถ้าเป็นสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยคุณเถ้าแก่เลย คุณลุยเลย อยากทำทำอะไรโอ้มันแบบเป็น gut feeling มันแบบอันนี้จะทำจะขายฉันก็ขายเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งบริษัทคุณจะพาบริษัทมาได้ถึงจุดหนึ่งฮะถ้าคุณใช้ entrepreneur อย่างเดียวเนี่ยความเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวเนี่ยถึงจุดหนึ่งคุณต้องการมือขายมือแบบนักขายมืออาชีพ นักผลิตมืออาชีพ พวกนี้จะพาคุณต่อยอดไปได้อีกไกลเลยฮะเพราะนั้น entrepreneur เองก็ต้องรู้จักปล่อยมือ ซึ่ง คุณโบ๊ทพูดบอกว่าไอ้ตัวนี้ตัวยากเลย เพราะว่าเถ้าแก่ส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะพอคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเนี่ยก็จะไม่ปล่อยมือครับ เฮ้ยคนนี้เหรอมันจะเก่งสู้เราได้ไง แล้วก็ทำคนเดียวไม่ไหว แล้วเผลอๆก็ไม่ได้คนเก่งที่สุดนะจริงๆเราก็แค่หลงตัวเองว่าเราเก่งที่สุดนะ ส่วนตัวสุดท้ายคือ leadership กับ management คล้ายๆกันนะ leadership ก็ใช้แบบเฮ้ยเชื่อฉันเถอะฉันพาไปได้เว้ยฉันพาองค์กร มาตั้งนานแล้ว ฉันตั้งองค์กรนี้มากับมือ leadership แต่ถึงจุดหนึ่งคุณก็ต้องปล่อยให้มีทีมผู้บริหาร management มืออาชีพเข้ามานะครับ อันนั้นคือเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กร แต่ว่าพอผมฟังผมก็โอ้ไอเดียดีเนาะเพราะว่าองค์กรแต่ละ stage แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องการพลังการขับเคลื่อนที่แตกต่างกัน แต่ผมกลับมามองชีวิตผมเหมือนกัน ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มี dilemma หรือว่ามันก็มีจะเรียกว่าอะไรนะทางเลือกใน 4 คู่นี้เหมือนกันเนาะ ลองมาที่เทียบกับชีวิตนะครับเทียบกับชีวิต creativity กับ productivity ต้องถามตัวเองว่าชีวิตเราตอนนี้นะเวลานี้ซึ่งคนฟังผมเนี่ยอยู่ในคนละ stage นะบางคนเพิ่งเรียนจบ บางคนเนี่ยทำงานแล้ว 5 ปี อย่างผมอายุ 50 บวกแล้วเนี่ยจังหวะไหนควรเป็นอะไร สำหรับผมนะคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ เป็นวัยรุ่นตอนปลายหรือ first jobber เพิ่งทำงานใหม่ๆเนี่ย ผมว่า creativity น่าจะมาก่อนเหมือนคล้ายๆสตาร์ทอัพยุคช่วงแรกๆ ช่วงนี้คุณคิดสร้างสรรค์ได้เลย คุณอยากทำอะไรคุณทดลองได้เลย เพราะว่าความเสี่ยงคุณน้อย ความเสี่ยงคุณน้อยคืออาจารย์ทำสตาร์ทอัพแล้วเจ๊งก็ไม่ได้เดือดร้อนคุณยังตัวคนเดียวเลย คุณยังไม่มีหนี้ไม่มีบ้านไม่มีรถ ไม่มีครอบครัว ไม่มีคนต้องดูแลเนี่ย คุณจัด creativity ได้เต็มๆ แต่ถ้าเกิดคุณอายุเท่าผมเนี่ย ผมว่าต้องเอียงมาทาง productivity ผมไม่ได้บอกว่าคนอายุเยอะห้ามคิดอะไรสร้างสรรค์นะ แต่จังหวะชีวิตที่คุณแบบมีบ้านมีรถมีคนต้องดูแลมีหนี้ต้องจ่ายมีอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะบ้าพลังเยอะมากไม่ได้ครับ ชีวิตมันเสี่ยงเกินไป มันไม่ได้เสี่ยงตัวคุณคนเดียวนะ คุณตกงานมาหรือว่าคุณลาออกจากงานมา แล้วมาทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ยครอบครัวคุณจะพังไปด้วยครับ พ่อแม่พี่น้องลูกภรรยาสามีคุณจะพังไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า พอคุณเติบโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจังหวะ productivity มากกว่า creativity คู่ที่ 2 เหมือนกัน innovation กับ improvement ใหม่ๆก็คุณจัดไปเหอะ คุณอยากทำอะไรคุณทำ product เปลี่ยนโลกอะไรคุณทำไปเลย innovation ใหม่ๆ คุณอยากทดลองทดลองไปเลย แต่มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณต้องเน้น improve แล้ว คุณอายุสัก 40-50 ผมไม่ได้บอกว่าห้ามทดลองอะไรใหม่ๆเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ขาวกับดำนะ มันทดลองได้แต่ว่าคุณต้องเอียงในมุมของ safety เยอะนิดนึง ทำสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันดีขึ้น เก่งในวงการของคุณ อันเนี้ยน่าจะเหมาะสมกับช่วงวัยของคุณมากกว่า ขึ้นอยู่กับคุณอยู่วัยไหนนะ คนฟังผมก็มีวัยตั้งแต่เลขหนึ่งก็ยังมีนะครับ เรียนอยู่มัธยมก็เคยมีคน inbox มานะ ผมเรียนม 5 ม 6 ฟัง Nopadol's Story มาตลอดมีนะครับ บางคนฟังตั้งแต่ตอนม 6 จนตอนนี้ทำงานแล้วอะเพราะผมจัดมา 5 ปีแล้วนะครับ ทุกวันนะครับ ก็ดีใจนะมีคนติดตาม แต่ผมว่าช่วงแรก innovation ได้ครับ ช่วงหลังเนี่ย improvement ช่วงหลังหมายถึงอายุเริ่มแก่ๆเข้า อาจารย์ 30 แก่ไหมมัน in between ได้ไง คือผมไม่ได้บอกว่าผม 50 แล้วห้าม innovation ไม่ใช่นะ ปัจจุบันผมก็ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่ผมไม่ทำเลยนะ แต่ผมจะไม่ทำอะไรเสี่ยงๆมากๆนะครับ ตัวคู่ที่ 3 ครับกับเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตเนาะ entrepreneurship กับ professionalism entrepreneurship ก็การเป็นผู้ประกอบการทำนู่นทำนี่ด้วยตัวเองทั้งหมดเลย แต่ professionalism ก็เริ่มเป็นมืออาชีพ ส่วนตัวผมตอนนี้ผมก็เอียงมา professionalism เนาะ แล้วเอานี่เป็นอันนี้ผมว่าอายุอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือความการกล้า take ความเสี่ยง รับความเสี่ยงของแต่ละคนก็ต่างกันนะ อันนี้พูดจะบอกว่าเป็นอายุอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะแต่มันมีแนวโน้มว่าคนที่อายุน้อยๆเนี่ยมักจะกล้าได้กล้าเสีย ซึ่งเป็นลักษณะของผู้ประกอบการเนี่ยเยอะกว่าคนอายุมากๆ แต่ก็พูดอีกทีว่ามันก็มีอายุน้อยๆ conservative ก็มีอายุมากๆ กล้าได้กล้าเสียก็มี แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเป็น professionalism มากกว่า entrepreneurship ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำเลย อย่างที่ผมบอก ผมก็ทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นธุรกิจที่มันไม่เสี่ยงมาก สังเกตการซื้อหุ้นก็ได้ฮะ ถ้าเป็นเด็ก ๆ หน่อยเนี่ยอาจจะโหสวิงกันสุดฤทธิ์หุ้นแบบบวกกันวันละ 30%หรือลบกันวันละ 30%นะหุ้นของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนี้ซะเยอะไม่ได้บอกทุกคนนะ แต่หุ้นของกลุ่มอายุ 50-60 จะเป็นแบบดูน่าเบื่อเลยอะ VI แบบระยะยาวอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือ leadership กับ management ตรงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอายุมากนักนะครับ แต่ว่าในมุมมองของความเป็น leadership ก็คือ คุณจะเห็นเด็กวัยรุ่นที่จะลุกขึ้นมานำกลุ่มคนทำนู่นทำนี่ซะมาก โดยที่ระบบไม่ค่อยดีนักนะ การบริหารจัดการมันไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่ เด็กวัยรุ่นนะถ้าคุณสังเกตนะเขาจะทำอะไรเขาอยากทำเขาก็ทำเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำ นะแต่เขามีพลังเยอะนะครับเขามีพลังเยอะแต่คนที่อายุเยอะนิดนึงเนี่ย คุณจะมีความเป็น management สูงขึ้นโดยธรรมชาติ คุณระมัดระวัง คุณทำอะไรเป็น step ผมไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมนะแต่ผมออกมาทาง management ออกมาทางการแบบวางแผน มานั่งคิดว่าอันเนี้ยข้อดีข้อเสียคืออะไร ถ้าเกิดทำไปแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพราะนั้นผมจะไม่ตัดสินใจแบบ ปุ๊บทำทันทีโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวแบบลุยไปไหนไปกันอะไรเงี้ยจะมากกว่า อันนี้จริงๆผมก็เลยมองว่าไอ้โมเดลที่มันใช้ขับเคลื่อนองค์กรได้เนี่ย มันก็ใช้ขับเคลื่อนชีวิตเราได้เหมือนกัน เราก็ต้องมาดู stage ว่าชีวิตเราเนี่ยมาถึงจุดไหน แต่ข้อย้ำเตือนที่ผมอยากจะแชร์อีกข้อหนึ่งเป็นการพูดซ้ำนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าขาวหรือดำ ไม่ได้แปลว่าถ้าวัยรุ่นห้ามคิดอะไรเลยทำอะไรต้องทำทันที เน้น creativity 100% ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องของ improvement มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น ในขณะเดียวกันอายุ 50 60 70 เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเลิกคิดอะไรใหม่ๆกันเถอะ เราต้องคิดอะไรรอบคอบ 100% ห้ามทำอะไรใหม่ๆ ห้ามทำอะไรที่เสี่ยงเลย ก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันเป็น in between มากกว่า in between ก็คือ บางครั้งก็อาจจะเอียงไปทาง creativity ได้บางช่วง บางครั้งก็อาจจะเอียงมาในเรื่องของ productivity ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หา combination หรือว่าหาองค์ประกอบที่คิดว่าเหมาะสมให้เจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องการเรียน เรื่อง ความสัมพันธ์ เรื่องอะไรเนี่ย ผมคิดว่า เป็นโมเดลที่ดีนะครับ ทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้อง ตัดสินใจในทุกช่วงเวลาของเราครับ ผมมักจะชอบเอาโมเดลทางการจัดการที่เขาใช้ในการขับเคลื่อนองค์กร ผมโชคดีที่ผมเป็นอาจารย์ ที่อยู่ใน Business School นะครับ ก็เลยพอจะรู้จักโมเดลพวกนี้ผ่านหูผ่านตาโมเดลพวกนี้ หรือแม้กระทั่งเนี่ยผมไปฟังคุณโบ๊ทประไทยประดุงตินพูดเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ขาหนึ่งแน่นอนมันก็จะเป็นโมเดลเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรนะ การจัดการองค์กรนะ แต่ขาหนึ่งเนี่ยผมชอบทำมากก็คือเอาโมเดลในการจัดการองค์กรมาจัดการชีวิต ผมมองว่าชีวิตเนี่ยมันเป็น unit เล็กๆขององค์กรนะครับ มันเหมือนองค์กรเล็กๆ อย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายอยากประชาสัมพันธ์สำหรับท่านที่สอบถามมา ผมยังไม่มีเวลามาโพสต์แบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบ เต็มที่นะครับ แต่ว่าอยากจะเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าตอนนี้หนังสือเล่มที่ 2 ของปีนี้นะครับ เป็นเล่มที่น่าจะ 18 หรือ 19 แล้วนะครับ ที่ผมออกมานะครับ ตอนนี้ออกวางจำหน่ายแล้วในร้านหนังสือที่เพิ่งมาบอกจริงๆก็ทยอยบอกไปบ้างนะ แต่ว่าวันที่บอกบางทีผมไปร้านหนังสือก็ยังไม่วางแต่ตอนนี้น่าจะวางครบทุกร้านแล้วล่ะนะครับ ชื่อหนังสือคืออะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน The Success Factor นะครับ พิมพ์เป็นหนังสือผมเองนะครับ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ I am the best นะครับ ก็ธีมหนังสือเดี๋ยวผมมารีวิวทั้งตอนเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าธีมหนังสือหลักๆ ก็คือว่า ผมไปอ่านหนังสือเรื่องการ จะเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองบริหารองค์กรอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ แล้วผมก็เจอธีมหลักๆ ผมก็เขียนสรุปเคยอ่านในเพจผมใช่ไหม50 ข้อที่ได้ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ 15 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ยผมทำแบบนี้มาเป็นแบบเป็นร้อยๆเล่มอะแล้วผมก็เอาไอ้พวกเนี้ย เข้าโปรแกรมฮะ แล้วดึงคำที่มันเป็น common factor นึกออกไหมครับ อย่างเช่นคำว่าการจัดการเวลา อย่างเช่นคำว่าการปล่อยวาง มันจะมีคำซ้ำๆพวกนี้อยู่จากข้อเขียนผมเอง มันเป็นข้อคิดของผมเองเนี่ย แล้วผมก็เอาหยิบคำพวกนั้นเนี่ยเอามาขยายความว่าเออจริงๆเนี่ยมันถูกค้นพบจากหนังสือที่ผมอ่านและผมตกผลึกเป็นข้อคิดนะ ก็เลยกลายเป็น 40 ข้อคิดครับ ที่ผมคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมันผ่านการอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ หนังสือเขาก็เล่าเรื่องราวที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันเนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการ extract หรือว่าสกัด ไอ้ปัจจัยเหล่านี้ออกมานะครับ เล่าสั้นๆแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังมีโอกาสนะมันจะเล่าหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.